จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำ และภูมิใจกับสิ่งที่ทำ รวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดี ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหม
สวัสดีครับก็
ขอให้เรา
ร้านชานนท์ริมทุ่งนะครับ
เป็นหนึ่งคน
ร้านเราจะเป็นบรรยากาศสไตล์
เมื่อแก่ชรา
ริมทุ่งนะครับ จะเป็นร้านหนึ่งเดียวในตัวเทศบาลสังขะนะครับ
ที่มองขอบฟ้าเมื่อสุริยา
ที่จะมีบรรยากาศแบบนี้นะครับ เดินทางสะดวก
กำลังจะตกพื้
ไม่ห่างไกลจากในตัวเมืองนะครับ เพราะว่าอยู่หลังสำนักงานเทศบาลอำเภอสังขะนะครับ
น แล้วไม่มี สิ่งใด
มาก็
ติดอยู่ในใจที่เคยหลงลืม
บรรยากาศดีอาหารราคาไม่แพงนะครับ ต้องมาที่ชานนท์
ทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความหลังที่มัน
เมี่ยงปลาทอดนะครับ เมนูเมี่ยงของเรานี่จะเป็น เมนูน้ำจิ้มโดยเฉพาะของร้านนะครับ
งดงาม
ก็จะมีที่นี่ที่เดียวที่รสชาติ
เพียงแค่นั้น
อร่อยนะครับ เป็นสูตรดั้งเดิมของตายายนะครับ แล้วก็จะมีผักผักสดๆนะครับ คือเป็นผักแบบปลอดสารพิษที่เราปลูกเองนะครับ ก็จะมีผักอยู่หน้าร้านนะครับ ที่เราปลูกปลูกเองแล้วก็จะมีที่ทุ่งนานะครับ ที่เราปลูกเอง ปลานี้จะเป็นที่ปลาสดๆมาส่งที่ร้านทุกวันนะครับ เราไม่ใช้ของที่ตายแล้วเราไม่แช่ไม่แช่แข็งไว้นะครับ แล้วก็ ยำปลาดุกฟูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่มาแล้วก็ต้องสั่งให้กับร้านเรานะครับ เพราะว่าลูกค้าจะติดกับยำปลาดุกฟูร้านเรามาก เพราะว่าน้ำยำเราก็จะไม่เหมือนใครเหมือนกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเหลาทะเลนะครับ ที่ลูกค้าก็จะมาสั่งกันบ่อยมากนะครับ ส่วนบรรยากาศร้านเราก็จะเป็นบรรยากาศแบบติดทุ่งนานะครับ แล้วก็อยู่ไม่ห่างไกลจากเทศบาลสังขะเราเพราะว่าเทศบาลสังขะเราอยู่ตึกข้างหลังนี้นะครับ เข้ามา สองร้อย เมตร จะเจอร้านอยู่ขวามือนะครับ ร้านเปิดทุกวัน เก้าโมงถึง สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ไม่เป็นวันหยุดราชการนะครับร้านเปิดทุกวันครับ
จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำ และภูมิใจกับสิ่งที่ทำ รวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดี ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหม ขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแก่ชรา ที่มองขอบฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตกพื้น แล้วไม่มี สิ่งใด ติดอยู่ในใจที่เคยหลงลืม ทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความหลังที่มันงดงาม เพียงแค่นั้น
นี่นะครับเป็นร้านครัวชานนท์ริมทุ่ง บรรยากาศโดยรอบๆไปนี่ดีมากนะฮะอย่างที่ทุกท่านมองเห็นนะครับ
ที่ทานเป็นไงบ้างอร่อยไหมคะ ถูกปากไหมคะ
หมดเกลี้ยงแล้วเพิ่มอาจจะมีตะข้าวให้หน่อยสิอืม
โอ้โหจานที่สองเหรอคะ
จาน จานที่สองครับ
พี่สำลีเป็นไงมั่งอุตส่าห์มากี่ร้อยโลเพื่อมากินครัวชานนท์
ไม่ใช่
มาร้อยสี่สิบโล
ร้อยสี่สิบโลเพื่อมากินครัวชานนท์นะคะ
ที่มากินก็เพราะ อร่อยไง
อร่อย
การมีงานนะครับ ผมคิดถึงครัวชานนท์นะครับ มีให้บริการทั้งสองร้านนะครับ ด้านในร้านหนึ่งแล้วก็ครัวริมทุ่งอีกร้านหนึ่งนะครับ ก็รับจัดอาหารนอกสถานที่ครับรสชาติโอ้โหการันตีชุมชนบุรีทันข่าว
อืม
มาเองครับร้อยสี่สิบโลมาเพื่อ
มาเอง
กินข้าววันนี้ครับ
ร้านชานนท์ริมทุ่งนะครับ สาขาที่สองนะครับ ต่อมาจากครัวชานนท์นะครับ ที่ครัวชานนท์เราเปิดมา ร่วม สามสิบ ปีแล้วนะครับ ส่วนร้านชานนท์ริมทุ่งนี้เราเปิดมาได้เข้าปีที่สองนะครับ ชานนท์ริมทุ่งกับครัวชานนท์นะครับ เป็นร้านเดียวกันนะครับ ก็ถึงอยู่ ไม่ไกลกันมากแต่คนละสไตล์นะครับ สั่งครัวชานนท์นี่จะเป็นแบบห้องแอร์นะครับ รับรองมีทั้งหมด ห้าห้องนะครับ ที่มีห้องแอร์รับรอง ส่วนชานนท์ริมทุ่งเนี่ยเราจะเป็นแบบบ้านๆนะครับ ติดทุ่งนาบรรยากาศ ทุ่งนาไม่จะไม่มีห้องแอร์รับรองนะครับ ก็ส่วนใครที่อยากใช้บริการร้านไหนนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งสองสาขานะครับ อาหารแม่ครัวคนเดิมครับ แล้วก็ รสชาติเดิมทั้งสองสาขานะครับ สั่งได้เลยนะครับ
อ่าครัวชานนท์สาขาสองนี้จะเป็นอาหารแนวไหนคะ
เอ่อ เราจะมีทั้งอาหารจานเดียวด้วยนะครับ แล้วก็หรือจะเป็นอาหารสั่งเป็นกับได้นะครับ แล้วก็หรือเป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีนะครับ ทางร้านเรามีทุกรูปแบบนะครับ หรืออยากได้ในเมนูไหนที่ไม่มีในในเมนูของร้านนี้นะครับ แต่อยากได้เมนูจากทางร้านใหญ่ก็สอบถามเด็กเสิร์ฟได้เลยนะครับ เมนูเดียวกันครับ
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเอ่อเราอยากจะเดินทางมาที่ครัวชานนท์ที่นี่เราสามารถมาเส้นไหนสะดวกบอกนิดนึงค่ะ
ถ้าจะมาทางสะดวกเลยนะครับ เรามาทางเทศบาลสังขะนะครับ แล้วเราก็เลี้ยวเข้าซอยข้างเทศบาลจะมีถนนอยู่ติดรั้วเทศบาลสังขะเลยครับ เข้ามาสองร้อยเมตรจะเจอร้านอยู่ขวามือครับ ร้านอยู่หลังสำนักงานเทศบาลสังขะครับ
เริ่มเริ่มเปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่ทุ่มครึ่งครับ เปิดบริการทุกวันครับ
ทุกวัน โอเคนะคะ ก็สามารถมาชมบรรยากาศที่นี่ได้อิ่มด้วยวิวหลักล้านจริงนะคะอาหารอร่อย
ได้ครับ วิวละกันครับ ครับ เป็นร้านเดียวในตัว เทศบาลนะครับ ที่จะมีร้านติดทุ่งนาแบบนี้นะครับ